คุณเข้าใกล้เลข ยี่สิบ แล้วจะต้องเริ่มดูแลจริงจังแล้ว เริ่มเรียนรู้เรื่องการคุมอาหาร ลดละเลี่ยงในสิ่งที่ร่างกายไม่สามารถที่จะเอาออกได้ ถ้าคุณเองเป็นคนหนึ่งที่มีโรคไตระยะสี่แล้ว ข้อแรกเลยตั้งสติก่อนว่า จี เอฟ อาร์ อยู่ที่เท่าไหร่ เพราะโรคไตระยะสี่นะคะ ก็มีกว้างๆเหมือนกันอยู่ที่ สิบห้าถึงยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ สิบห้าถึงยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกว้าง ถ้าใครอยู่ที่เกิน ยี่สิบห้า นะคะ ก็รีบดูแลคุณมีสิทธิ์ที่จะขยับขึ้นไประยะ สาม บี ได้ ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเข้าใกล้เลข ยี่สิบ แล้ว <laughs> คุณอยู่ที่ ยี่สิบ นะคะ ก็จะต้องเริ่มดูแลจริงจังแล้วนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือคุณต้องเริ่มเรียนรู้เรื่องการคุมอาหารนะคะ ลดละเลี่ยงในสิ่งที่ร่างกายไม่สามารถที่จะเอาออกได้ คุณรู้สึกว่าโอ๊ยไม่มีเวลาจะหาความรู้แต่อยากดูแลตัวเองนะคะ มาเจอรินตรงนี้แล้วคุณสามารถที่จะสั่งคู่มือกินอย่างไรให้ไตฟื้นไปไว้ที่บ้านได้เลยนะคะ ในคู่มือเล่มนี้มีเรื่องที่คุณจำเป็นต้องรู้นะคะจำเป็นต้องรู้ทั้งหมดนะคะ เป็นความรู้ทั้งหมดด้านหน้าเนี่ยรินรวบรวมไว้ให้จากแหล่งที่น่าเชื่อถือทั้งหมดนะคะ รวมถึงใบบันทึกผลเลือดให้ด้วยนะคะ ตรงเนี้ยทำให้ทุกท่านเนี่ยอ่านง่ายเห็นไหมคะตัวใหญ่อ่านง่าย กระดาษมันอย่างดีนะคะ มีรูปภาพสีประกอบ และรวมไปถึงเมนูอาหารนะคะ ที่หลายคนถามหามากเลย บางท่านทำอาหารให้ผู้ป่วยโรคไตทานนะคะ แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยจะทำอะไรทานดีกลัวไปหมด เอาเมนูไปหารไปเลยค่ะ เป็นเมนูอาหารที่น่ากินมากๆ ก็สามารถทำตามได้ง่ายๆ คนทำอาหารไม่เป็นก็สามารถทำทำให้ได้เช่นเดียวกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือสำหรับใครที่รู้สึกว่าคุมอาหารแล้วหิว เราก็มีกลุ่มแป้งปลอดโปรตีนให้เช่นเดียวกันนะคะ นี่คือเรื่องของเมนูอาหารนะคะ ที่ทุกคนถามหาและลินได้จัดไว้ให้หมดแล้วในคู่มือเล่มนี้นะคะ กินอย่างไรให้ไตฟื้น ใครสนใจก็ติดต่อกันมาได้